CT Music สร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่านพกพาไปที่ไหนก็ได้สายแคมปิ้งสะดวกมากๆเลยนะครับ น้ำหนักเบาแล้วมันจะแตกต่างใดๆจากกีตาร์ท้องตลาดทั่วไป Preamp ตัวนี้มาในรูปแบบของสมาร์ทกีตาร์ความ smart ของมันนะ ฟังช้าๆ ชัดๆ นะ มันสามารถ Reverb Chorus Echo เฮ้ย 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 แล้วก็เฮ้ย ต่อบลูทูธได้อัด loop ได้ต่อเข้ากับ footswitch ที่เป็น MIDI pedal ได้ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ ดึง loop นั้นหรือว่าดึงไอเดียต่างๆ ที่เราอัดบันทึกไว้ edit เพิ่มเติมในคอมพิวเตอร์ จะไปภูเขาอยากพาเธอไปทะเล ไปดูต้นไม้ไปดำน้ำดูปะการัง ไปไหนก็ได้เพราะว่าฉันคงสุขใจเหมือนกัน แค่มีเธอไปกับฉันอยู่ด้วยกันทุกเวลา เพราะว่าเวลาเธอยิ้มโลกของฉันมันสดใส ดอกไม้ยังชิดซ้ายพ่ายแพ้ให้รอยยิ้มของเธอ แค่ฉันได้จ้องมองเธอก็สุขใจกันบรรยาย เธอคงไม่ว่าอะไรเธออยากจะชวนให้ไปด้วยกัน ไปด้วยกันนะไปเดินที่ริมทะเลด้วยกัน ไปดูคลื่นกระทบฝั่งไปดูปูลมดูน้ำดูทราย ไปเดินชมนกชมไม้ไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกกัน ไปนะไปกับฉันไปเที่ยวด้วยกันเวลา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  ไปด้วยกันนะ ไปเที่ยวด้วยกัน ไปกับ Cort Earth Go โอ้โหไม่ใช่สรธัญท่องเที่ยวแต่อย่างใด ไม่ใช่สรธัญสัญจร ไม่ใช่สรธัญ vlog ครับผมแต่นี่คือลองให้รู้ by น้าปู เย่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 ขอบพระคุณนะครับผม CT Music นะฮะที่มอบกีตาร์ตัวนี้อะไรนะอ๋อไม่ได้ให้ ขอโทษขอโทษขอโทษกีตาร์ตัวนี้นะครับผมมาจากทางร้าน CT Music อีกแล้วครับท่านสร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่านเป็นแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนนะครับโลโก้แบบนี้เพื่อนๆครับผมเป็นหนึ่งในแบรนด์ในดวงใจของน้าปูเลย เพราะว่าอะไรน้าปูสร้างเนื้อสร้างตัวมาจากกีตาร์แบรนด์นี้ครับผมคอร์ด เอาไม่เชื่อเหรอไม่เชื่อเราไปไล่ดูคลิปเก่าๆสมัยที่เรายังเป็นเด็กน้อยใช้กล้องความละเอียด 300,000 พิกเซลถ่ายคลิปอะ เราใช้ Cort มาตลอดแล้ว Cort เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่น้าปูบอกได้เลยว่าราคาน่ารักแล้วก็คุณภาพเนี่ยเฮ้ยเกินราคาไปเยอะแล้วเขาก็มีการพัฒนา product มาในยุคหลังๆนี้ค่อนข้างเรียกได้ว่าดีเลยนะครับน้าปูได้มีโอกาสได้พูดถึงเนี่ยมาหลายรุ่นแล้วไม่ว่าจะเป็นรุ่นยอดนิยมที่แบบว่าในราคา rate 4,000 กว่าบาทอย่างพวก AD 810 หรือจะเป็นตัวล่าสุดจากทางร้านมี CT Music เองนะครับที่ส่งมาให้แล้วก็ไม่ใช่ส่งมาให้ส่งมาให้รีวิว <laughs> เดี๋ยว FC เข้าใจผิดหาเดี๋ยวบอกน้าปูอมกีตาร์ <laughs> ร้านอีกแล้วไม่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  เสียงสูงด้วย ตัวนี้นะครับผม Cort Earth Go นะฮะตัวเล็กกระทัดรัดนะครับผมไซส์ของมันก็จะอยู่ที่ เขาเคลมว่า3 3ส่วน4ก็คือถ้ามันมี4ส่วนถ้ากีตาร์มันมี4ส่วนหักออกไป1ส่วนก็เหลือ3ส่วนเปรียบเทียบบ้าอะไรขนาดนี้เนี่ยนะครับจำนวน fret มีทั้งหมด19 fret นะครับผม back ด้านนี้ back ด้านนี้ back side นะครับเป็นมะฮอกกานีรวมถึง neck และคอมะฮอกกานีด้วยนะครับ headstock ก็เช่นเคยฮะเป็นสกรีนนะครับสกรีน Cort เป็นโลโก้ที่เราคุ้นเคยนะครับส่วนลูกบิดนะครับเป็น die-cast ด้านหลังนะครับเป็นโลหะแล้วก็ในส่วนของตัวเขาเรียกอะไรตัวใบพัด <laughs> ตัวที่มันจับหมุนเนี่ยก็เป็นโลหะเช่นเดียวกันนะครับสีดำนะครับทำมาเป็นสีดำจับถนัดมือฮะเหมาะกับใคร อยากจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆเหมาะกับทุกคนก็ไม่เกินเลยเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเด็กๆน้องๆหรือว่าสุภาพสตรีผู้หญิงตัวเล็กๆอยากจะได้กีตาร์ไซส์ประมาณเนี้ยเล่นถนัดพกพาง่ายนะครับเขามีกระเป๋าให้ด้วยนะเป็นกระเป๋าตรงรุ่นเลยพกพาไปที่ไหนก็ได้สายแคมปิ้งฮะสะดวกมากๆเลยนะครับ สีตรงนี้เขาเรียกว่าสีอะไรนะเป็น Red Pearl ปะ ถ้าน้าปูพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะบางทีก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองนี่ตาบอดสีหรือเปล่า <laughs> แต่มันก็จะเป็นสีที่เรามองแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าเนี่ยมันคือมะฮอกกานีนะแล้วก็มีการ ทำสีไล่ระดับเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นอะไรที่แบบว่า เหมาะกับการเดินทางเพราะว่าถ้ามันเป็นสีขาวสีนวลๆสีอะไรพวกเนี้ย เราอาจจะมีความรู้สึกว่าโหกังวลเหลือเกินมันอาจจะเลอะเทอะนู่นนี่นั่นเนาะแต่จริงๆแล้ว มันซื้อมาใช้อะมันก็ต้องมีร่องรอยบ้าง อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับเด็กน้อยๆตัวเล็กๆนะครับผมได้ตัวนี้ไปนะปูขอการันตีได้เลยว่าเฮ้ยเดิมๆจากโรงงานของเขาเองนะฮะอันนี้คือแกะกล่องออกมาเลยนะจากทางร้าน CT Music ส่งมาให้เลยนะครับ การปรับระดับปรับ action ปรับ touching อะไรของเขาที่ทำให้มาเดิมๆเนี่ยนะปูมองว่า พอใจเลยนะพอใจจับเล่นสบายไม่เจ็บนิ้วคือไม่ต้องใช้แรงกดอะไรมากมายแม้กระทั่งเราจะไป fret ลึกๆเนี้ย ก็ยังรู้สึกได้ว่า ค่อนข้างเป็นมิตรกับมือใหม่เอาถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 10,900 บาทจากทางร้าน CT Music บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยน้าปูมันตั้ง 10,900 บาท เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องมีอะไรดีกว่านั้น มันถึงมาในราคานี้นะครับผม เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่กีตาร์โปร่งธรรมดานะครับ แล้วก็ไม่ใช่กีตาร์ ซูเปอร์แมนยอดมนุษย์ adventure อเวนเจอร์แดง <laughs> มึงพูดอะไรของมึงเนี่ยเลยเปิด ตัวนี้ฮะ เห็นจิ๋วๆแบบนี้ เห็นหน้าตารูปทรงแบบนี้ เฮ้ยเขามีภาคไฟฟ้ามาด้วย ถามว่าภาคไฟฟ้าแล้วมันจะแตกต่างใดๆจากกีตาร์ที่อยู่ในท้องตลาดทั่วไป แตกต่างแน่นอนครับผม เพราะว่า preamp ตัวนี้มาในรูปแบบของสมาร์ทกีตาร์ ฟังอีกครั้งหนึ่ง มาในรูปแบบของสมาร์ทกีตาร์ถามว่า smart ยังไงถอดแว่นก่อน เพราะเดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะครับผม เรากดปุ่มเปิดเข้าไปปุ๊บ เพื่อนๆครับผม โลโก้ตัวนี้ขึ้นมา เฮ้ย อันนี้เป็น tuner แน่นอนอยู่แล้วครับผมกีตาร์โปร่งไฟฟ้าถ้ามันมี preamp มา ยังไงมันก็มี tuner แต่สิ่งที่มันมีพิเศษกว่านั้นก็คือ เราขยับฮะมันจะมี 3 ปุ่ม ปึ้งไปเรื่อยๆ มีเอฟเฟกต์ในตัวเว้ย เฮ้ย มีเอฟเฟกต์ในตัวเว้ย กดเข้าไปปุ๊บปุ่มตรงกลางเอฟเฟกต์ในตัวมีอะไรบ้าง ถ้า default เดิมๆของเขาจะ off คือปิดไว้นะครับ เราเลื่อนนะครับ reverb chorus echo เฮ้ย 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 แล้วก็เฮ้ย แล้วก็เฮ้ย เอฟเฟกต์ในตัวถึง 8 เอฟเฟกต์ในตัว แน่นอนนะครับผม มันยังไม่จบแค่นั้น นอกจากมันจะมีเอฟเฟกต์ในตัวแล้วนะครับ อันนี้ เขายังมี speaker หรือว่าลำโพงในตัวสามารถต่อบลูทูธได้ ซึ่งไอ้บลูทูธในตัวเนี่ยถามว่า เฮ้ย มันมีประโยชน์อะไร มันเอาไว้ทำอะไรเอาอย่างสมมุติว่าเพื่อนๆที่อยากจะแบบว่าเปิด backing track จากโทรศัพท์มือถือ เปิด stream เพลงจากYouTube Music จากอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันสามารถเล่นผ่านเจ้าลำโพง speaker แล้วเสียงดังรั่นเลยอ่ะน้าปูเปิดให้ฟังนะบลูทูธของมันนะครับเขาจะชื่อว่า S2BJ 427 หรือว่า 427 น้าปูลองเปิดดูนะ เราจะไม่เปิดเพลงคนอื่นนะครับ เพราะว่าเคยเปิดแล้วมี notice จากสำนักงานทนายความ ลองเปิด ปึ๊บ ดังไหมดังไหม ลองดูลองดู โว้ เห็นไหม โอเคโอเคโอเค เพลงมันไม่ดี อย่าเปิดเยอะ อย่าเปิดเยอะ เพลงมันไม่ดีนะครับผมอ่ะมีบลูทูธในตัวนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ความ smart ของมันนะ ฟังช้าๆ ชัดๆ นะ มันสามารถอัด loop ได้ในตัว เชื่อไหม ไม่เชื่อไม่เชื่อทำให้ดูนะครับเราจะกดออกมานะครับผมมันสามารถอัด loop ได้ในตัวสามว่าจะเข้าฟังก์ชัน loop เข้ายังไงปุ๊บกดปุ่มนะฮะมันจะมีแผงข้างล่าง1 2 3 4กดปุ่มที่2เห็นวงกลมนี้ไหมครับเห็นไหมต้องเห็นสิซูมขนาดนี้แล้วต้องเห็น <laughs> ถ้าเราอยากจะอัด loop สมมติน้าปูทำให้ดูคร่าวๆนะเรากดปุ่มนี้สีแดงตึ๊ก 1 2 3 4เห็นไหมฮะมันบันทึก loop ให้เราด้วยเฮ้ยโคตรเจ๋งเลยแล้วถ้าอยากจะอัดต่อไปทำยังไงครับผมกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งฮะเขาจะนับถอยหลังเห็นไหม ปึ๊บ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  เป็นไงเรา อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆนะเพื่อให้มองเห็นว่าเฮ้ยมันสามารถทำได้นะครับแล้วก็ไอ้ลูปเมื่อกี้ที่เราอัดที่เราบันทึกเอาไว้มันไม่ใช่แค่อัดบันทึกแล้วก็ทิ้งเฮ้ยมันเก็บเอาไว้ใน Memory ของ Preamp ตัวนี้ด้วยถามว่าอ่ะมันจะออกไปหาไอ้ Memory ตรงนั้นยังไงนะครับเพื่อนๆครับเลื่อนไปเรื่อยๆฮะมันจะมีคำว่า playback กดเข้าไปตู้มเข้าไปปุ๊บ นี่คือเพลงหรือว่าลูปที่เราได้ทำการอัดบันทึกไว้เมื่อกี้ลองกดฟังดูสิ นะตัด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 ไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะไม่ธรรมดาใช่ไหมล่ะยังครับผมยังไม่จบแค่นี้เรายังสามารถใช้สาย USB Type C นะครับเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์มันจะมองเห็นเป็นฮาร์ดดิสก์ลูกหนึ่งเราสามารถเข้าไปดึง loop นั้นหรือว่าดึงไอเดียต่างๆที่เราอัดบันทึกไว้เข้าไป edit เพิ่มเติมในคอมพิวเตอร์ได้ด้วย อยากฟังไหมว่าถ้าเกิดว่าต่อไฟฟ้าแล้วมันจะเป็นยังไงน้าปูลองเสียบให้ดูนะเราทดสอบทดลองให้ฟังให้ดูกันคร่าวๆนะครับผม โอ้ ปังเข้าให้โอเคเรามาทดสอบเอฟเฟกต์กันดีกว่าเราเลื่อนไปที่เอฟเฟกต์ปุ๊บถอดแว่นก่อนมองไม่เห็นอะไรเลยให้ตายเถอะไปที่เอฟเฟกต์ปุ๊บเมื่อกี้นะครับผมมีอะไรบ้างอันแรกเลยคือ Reverb นะครับ Reverb เป็นยังไง เยอะไปไหมถ้าเยอะไปปุ่มตรงกลางนะครับสามารถหมุนได้เห็นไหมฮะ Effect Volume อยากได้เอฟเฟกต์มากน้อยแค่ไหนปรับเอาที่ สะดวกใจ อยากได้ฉ่ำๆเยอะๆ เอฟเฟกต์อื่นๆมีอะไรบ้างนะครับมี reverb chorus ดีดให้ดูคอรัส อันต่อไป Echo Echo โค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  โอ้โหมันเยอะไปมันเยอะไปมันเยอะไปมันหลอกหูเอาลดลงมา เราอยากจะให้มันเป็นอะไรที่แบบว่าตามมาบางๆ ก็สามารถทำได้เฮ้ยเฟส โอ้ ไอจิ๋ว เองนี่มันแบบว่า tremolo ดังๆโง่ octave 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 ว้าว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 มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก distortion distortion เฮ้ยกีตาร์โปร่งมันต้องมี distortion ด้วยเหรอเอาเฮ้ยให้มาก็ลองดู มีใครใช้กีตาร์โปร่งเล่นเสียงนี้ไหม ไม่เคยเจอ แต่ว่าอะในเมื่อเขาให้มาเราก็ลองให้ดูนะครับจะได้รู้หรือว่าจะ boost นะครับ boost ให้มันแบบว่าเอ้ยดูมีพลังมากขึ้น หรือถ้าไม่อยากใช้เอฟเฟกนะครับอยากจะไปใช้ที่เอฟเฟกตู้หรือว่า multi effect ของเราที่เหยียบอยู่นั้นก็ปิดไปได้ off ไปได้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับปุ่มนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่เอฟเฟกนะฮะไม่ได้อยู่ในหน้าของเอฟเฟกมันก็จะเป็นในเรื่องของการปรับ volume ดังเบาเหมือนกีตาร์โปร่งทั่วไปครับผม เห็นไหมล่ะเธอมันไม่ใช่แค่ว่าเธอจะเอาไปออกแคมป์หรือว่าเธอจะซื้อไปให้ลูกให้หลานหรือเธอจะซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้แฟนซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แฟนอย่างเดียวนะเธอสามารถหยิบอีตัวนี้ไปเล่นที่ร้านก็ได้เพราะว่าเอฟเฟกเขาเฮ้ยครบครันเลยแล้วที่สำคัญครับผมมันยังไม่หยุดความ smart แค่นั้นเสียดายเสียดายนะเราไม่ได้มีอุปกรณ์เหล่านี้อยู่ในมือเพราะไม่งั้นเราจะทดสอบให้ดูให้สาแก่ใจเลยนะครับผมเพราะว่าเขามี ฟังก์ชันที่เรียกว่าตัวนี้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 ปึ๊บUSB MIDI pedal มันสามารถเชื่อมต่อเข้ากับ foot switch ที่เป็น MIDI pedal ได้โอ้ยเสียดายอ่ะเสียดายโอ้ CT ไม่ยอมส่งมาให้โอ้ไม่ยอมส่งมาให้ทดลอง ไม่งั้นนะ จะได้รู้กันไปว่าขีดความสามารถของมันเนี่ยไปได้อีกแค่ไหนกันเลยทีเดียวเชียว แต่ถามว่าแค่เท่านี้ก็เป็นอะไรที่น้าปูรู้สึกว่า เฮ้ยว้าวนะ โอเคล่ะปฏิเสธไม่ได้ว่ากีตาร์ที่อยู่ในท้องตลาดทุกวันนี้มันมีหลายๆรุ่นที่มันเป็นสมาร์ทกีตาร์ที่มันเป็นอะไรก็ตามแต่หูบางตัวก็แบบว่านู่นนี่นั่นมากมาย แต่ว่าเรายังไม่เคยเจอนะครับกีตาร์ที่เป็นกีตาร์โปร่งกีตาร์โปร่งจริงๆ แล้วใส่ preamp ที่มันเป็น smart แบบนี้มาส่วนใหญ่เราก็จะเห็นอะไรที่มันเป็น อวกาศไปเลยอ่ะนึกภาพออกไหมซึ่งบางทีคนที่แบบว่านิยมอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นหน้าตาแบบวินเทจวินเทจดั้งเดิมคือกีตาร์มันต้องเป็นไม้อ่ะมันต้องเป็นรูปทรงประมาณนี้แต่ว่าสิ่งที่เราอยากได้คือเราอยากได้ฟังก์ชันความ smart ของไอ้รุ่นพวกนั้นเอามาใส่ วันนี้คอร์ดเหมือนจะรู้ว่าเราถวิลหาสิ่งเหล่านั้นครับผมเขาส่ง Cort Earth Go มาให้เราแล้วนะครับในราคา 10,900 บาท หาซื้อได้ที่ไหนนะฮะ CT Music ถ้าคุณอยากจะได้กีตาร์ตัวนี้ ก็ต้องไป ที่ร้าน CT Music เดินทางง่ายๆสะดวกสบายจะขับรถไปเองไม่แนะนำ แล้วจะไปยังไงล่ะ นั่งรถไฟฟ้าเส้นสุขุมวิทไปลงที่พร้อมพงษ์ ทำไมขี้เกียจก็เดินเข้าซอยไปก็ได้นะ มันจะอยู่ที่ประมาณซอย 38ป่ะมั้ย38หรือ48ป่ะ ลืม หรือถ้าไม่เช่นนั้น ก็ นั่งมอเตอร์ไซค์วินเข้าไปครับผมบอกเขาว่า CT Music นะมีน้องๆคอยให้การต้อนรับคอยให้การแนะนำนะฮะ CT Music ไม่ได้มีแค่กีตาร์อย่างเดียวครับผมมีอุปกรณ์ accessory เครื่องดนตรีมากมายให้เราไปเลือกดูเลือกใช้ ลองดูครับผมกับเจ้า Cort Earth Go ตัวนี้น้าปูนำมาทดสอบทดลองให้ดูโดยเฉพาะฟังก์ชันที่เรียกว่าเฮ้ย smart ของเขาเนี่ยถูกใจมาก ตัวนี้ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับ ไม่ต้องใส่ถ่านนะฮะ คือสามารถเสียบชาร์จ USB ได้เลยอันนั้นปูถอดออกให้ดูจะได้เห็นตูดมันชัดๆนะครับ เสียบชาร์จ USB Type C ได้เลย ส่วนไอ้รูตรงนี้ถามว่าเป็นรูอะไร เป็นรูแจ็ค 3.5 นะครับ ไม่ใช่รูแจ็คมอนิเตอร์หูฟังนะ แต่เป็นรูแจ็คสัญญาณ AUX คือถ้าเพื่อนๆไม่ต่อบลูทูธ สามารถเปิดเพลงจาก backing track แล้วก็เสียบสายสัญญาณ AUX เข้าตรงนี้ได้ เฮ้ย เจ๋งนะครับผมไปเที่ยวแคมป์เล่นจนเหนื่อยแล้ว โอ้ ไม่อยากเล่นกีตาร์แล้วเอาเงี้ยเปิดเพลงฟังเอาอีนี่เป็นลำโพงบลูทูธ แล้วก็ฟังเพลงแขวนเอาไว้ ใครเดินเข้ามาก็งงว่าเฮ้ย เสียงมาจากไหน เสียงมาจากไหนเสียงมาจากไหนวะเสียงมาจากไหนวะเสียงมาจากไหน
ลมเอ่ยลมเจ้าพัดมา
ดังไปใช่ไหม
ถ้าเจ้าไม่ได้พัดพาดวงใจของคนที่ข้ารักมาคืน
ถ้าดังไปนะครับผม speaker ปรับไป ที่ speaker กดปุ๊บ
ถ้ายอมทนร้อนถ้าต้องเดียวดายเมื่อลมหิวสวยพัดกลับไปเลยถ้าเจ้าไม่ช่วย
โคตรตอบโจทย์อะบอกเลยสายแคมปิ้งโคตรตอบโจทย์นะ ถามว่าอยากได้ไหมถ้าอยากได้อย่างที่บอกครับผมเดินทางไปให้ไว CT Music หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ CT Music หรือ Facebook CT Music Inbox เข้าไปสอบถามก่อนว่าไอ้ Cort Earth Go ตัวนี้มีอยู่ที่ร้านไหมถ้ามีจับใส่กล่องแล้วส่งมาให้ฉันที1ตัว ลองให้รู้ by น้าปูครับผมลองให้ดูกันไปแล้วนะฮะชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้อยู่ที่ตัวเราอยู่ที่รสนิยมของเราเองแต่ถ้าถามความรู้สึกของน้าปูนะเฮ้ยตัวเล็กๆพกพาง่ายเว้ย เคลื่อนที่เร็วเคลื่อนที่เร็วไปเล่นที่ร้านร้าน1ร้าน2ร้าน3โอ้โหยกไปสะดวกสบายมีกระเป๋าหิ้วอยากจะขึ้นรถเมล์อยากจะขี่มอเตอร์ไซค์อยากใจกันแล้วแต่เนี่ยถือเข้าไปแบกเข้าไปตึ้ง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 ชอบไหมล่ะชอบมากชอบมากถ้าชอบก็ไปตามกันนะครับผมวันนี้จากลากันไปแล้วครับผมกับลองให้รู้ by น้าปูกับ Cort Earth Go สวัสดีครับ